Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ <laughs> ลืมเองเนาะ พูดเองแล้วก็ลืมเอง สิ่งที่เขาคิดไม่ตกเกี่ยวกับคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร 7 ตัวเนาะ ตัวอักษร 7 ตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ ตัว N ตัว H นะคะ ตามด้วยตัว A 3 แล้วเนาะ 4 S 5 K ขาดอีก 2 ตัว เป็นตัว B กับตัว O นะคะ มา เดี๋ยวเรามาฟังกันเนาะว่าพี่ไพ่จะว่ายังไง สิ่งที่เขาคิดไม่ตกเกี่ยวกับคุณนะคะ ใบแรก Nine of Wands เลย ดูท่าทางจะมีความกังวลใจประมาณหนึ่งเลย กังวลใจเรื่องอะไรเนาะ คุณกำลังมีเรื่องอะไรไม่สบายใจอยู่หรือเปล่าคะQueen of Cups ถ้าจากที่พี่ไพ่บอกเนาะ เหมือนช่วงเนี้ยคุณอาจจะเป็นช่วงที่กำลังมีปัญหาหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่า คือปกติอะ เรารู้สึกว่าในสายตาของเขาเนาะ ในมุมมองของเขาเนี่ย จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ control ความรู้สึกอารมณ์ของตัวเองได้ค่อนข้างดีนะคะ หรือว่า ถ้าจะให้เรียกก็คือแบบ คือแทบไม่น่าจะมีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลย แต่ช่วงนี้ดูเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ รบกวนคุณน่ะ ทำให้คุณ หวั่นไหวหรือว่าไม่เหมือนเคย ไม่เหมือนที่ผ่านมาค่ะ คือ ถ้าเป็น energy หรือพลังงานที่เขาจับอะค่ะ ก่อนหน้านี้เนาะ เขาอาจจะแบบว่า ไม่ได้เป็นห่วงอะไรคุณมาก หรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าต้องเป็นห่วงอะไรคุณเลย แต่ตอนเนี้ย มันมีบางสิ่งบางอย่างมันมากระทบใจคุณน่ะ แล้วทำให้คุณเหมือนแบบ อยู่ในภาวะสับสนกังวลใจ ไม่สบายใจอะค่ะ อารมณ์ feeling เหมือนแบบ เขารู้สึกว่าคนที่เขาเคยรู้สึก คุ้นเคยอะมันหายไปเขาก็เลยออกอาการหวั่นใจสักนิดหนึ่งคือจริงๆอารมณ์มันเหมือนแบบเขาเป็นห่วงมากกว่าว่าเอ๊ะมันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นเนาะเราไม่แน่ใจว่า มีลักษณะ การเริ่มคุยกันหรือยังนะคะมันอาจจะแบบคุณอาจจะแค่รู้สึกไม่สบายใจแล้วก็เหมือนพยายามแล้วเนาะพยายามที่จะไม่บอกใครไม่อยาก ที่จะรบกวนความรู้สึกของเขาไม่อยากทำให้เขาวุ่นวายใจไปด้วยพยายามที่จะจัดการปัญหาของตัวคุณเองอะค่ะด้วยตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวคุณจะทำได้แต่อย่างไรก็ตามมันเหมือนแบบ เขาน่าจะรู้จักคุณดีพออะคือน่าจะมองจากสีหน้าแววตาเหมือนรู้ว่ามีอะไรสักอย่างที่คุณกังวลใจอยู่มีอะไรสักอย่างที่คุณไม่สบายใจแต่เหมือนเขาอาจจะแบบ อาจจะรอก็ได้ค่ะว่าคุณจะมาคุยกับเขาเองไหมหรือว่า เดี๋ยวคุณอาจจะลองผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยตัวเองหรือเปล่าคือเหมือนแบบ เหมือนคุณจริงๆแล้วคุณไม่ค่อยอยากพึ่งพาใครถ้าไม่จำเป็นนะคะอยากแก้ไขอยากผ่านอะไรไปให้ได้ด้วยตัวเองอะเนาะ อารมณ์เหมือนแบบ ได้แต่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะตอนนี้ในฝั่งของเขาเนาะ มารอดูอีกสักนิดหนึ่ง อืม Wheel of Fortune แสดงว่ามีเรื่องราวบางอย่างเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นกับคุณอยู่ตอนนี้นะคะอาจจะแบบกำลังเปลี่ยนงานใหม่ก็ได้กำลังจะ ได้รับตำแหน่งใหม่ได้รับงานใหม่คือมันมีอะไรเข้ามาที่แบบเป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณ อาจจะมีการย้ายงานอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงในบ้านก็ได้นะคะมีใครบางคนเข้ามามีสมาชิกคนใหม่เข้ามา มีอะไรบางอย่างดีๆจะเกิดขึ้น ใดๆก็ตามอะเนาะเรามองว่า เขาคิดว่าในท้ายที่สุดแล้วอะยังไงคุณก็จะผ่านเรื่องเนี้ยไปได้ด้วยตัวเองเพียงแต่ว่าจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง เหมือนเห็นสีหน้าแววตาความกังวลใจของคุณน่ะแต่นึกไม่ออกว่าจะเอาตัวเองเข้าไปช่วยยังไงดี คือมองว่าความสามารถคุณก็มีแล้วคุณก็อาจจะยังไม่ได้ขอความช่วยเหลือของเขาตอนนี้แต่คือถ้าให้มองจากสายตาของเขาอะมองด้วยจากสิ่งที่เขาประเมินน่ะ เรามองว่าเขารู้อยู่แล้วว่าคุณจะผ่านปัญหาไปได้ ไม่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจะคืออะไรก็ตาม คือความเป็นคนเก่งของคุณน่ะ มันมีอยู่ในตัวมันมีอยู่เยอะมากแล้วนะ มีมากเสียจนเขาแบบไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปช่วยดีไหมหรือแม้แต่ว่าจะเข้าไปแล้วจะเข้าไปยังไงดีนะคะจะเข้าไปยังไงแล้วให้คุณ ไม่ได้รู้สึกว่า มันเป็นการสร้างภาระหรือว่าทำให้คุณรู้สึกแย่ไปมากกว่านี้นะคะ มีอะไรอีกที่เขาคิดไม่ตกเกี่ยวกับคุณ หรือว่าถ้าในอีกแง่มุมหนึ่งนะ ถ้ามองในฝั่งของตัวเขาอะ เรารู้สึกว่าเขามีความกังวลใจในด้านของตัวเองนะ เขาเหมือนมองคุณเป็นคนที่แบบ มีคุณค่าหรือว่าเก่งมากกว่าเขาหรือว่ามีความสามารถมากกว่าเขา เขากำลังไม่เชิงว่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคุณนะ แต่ เหมือนแบบเหมือนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเป็นบางครั้งว่า ตัวเขาเนี่ยมีอะไรที่ดีพอที่จะนำเสนออะไรให้กับคุณไหม หรือว่า เขาเก่งพอที่จะยืนอยู่ข้างคุณหรือเปล่า แปลกไหม บางทีเขาก็กังวลใจเรื่องคุณเนาะ แต่บางทีเขาจะสะท้อนกลับมาที่ตัวเองเหมือนกันว่า เหมือนเขาอยากจะช่วยคุณน่ะแต่ความสามารถของเขาหรือว่าสิ่งที่เขามีตอนเนี้ย มันไม่ได้มากพอที่จะเข้าไป support หรือแก้ไขปัญหาให้คุณได้อะแต่เขารู้ว่าในวันข้างหน้ามันจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาหรือว่าเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าพูดในอีกแง่มุมสมมุติเนาะเอาเป็นเคสที่น่าจะได้เห็นชัดที่สุดถ้าสมมุติว่าคุณมีปัญหาอะไรเกี่ยวข้องติดขัดเกี่ยวกับการเงินน่ะ คือถ้าในมุมมองของเขาอะเขามองว่า เขาช่วยคุณได้ประมาณหนึ่งอะแต่ไม่ได้สามารถช่วยคุณได้แบบ โละหนี้โละสินจนแบบมีเงินมากมายก่ายกองอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำไม่ได้ถึง level นั้นน่ะ ช่วยได้ก็คือช่วยได้ประมาณหนึ่งหนุนคุณได้ประมาณหนึ่งแต่เหมือนคุณต้องแบบช่วยตัวเองด้วยแล้วก็คือผสมเข้าไปก็จะทำให้ปัญหาเนี้ยผ่านพ้น แต่ในขณะเดียวกันน่ะ เรามองว่าต่อให้เขาไม่เข้ามาช่วยคุณน่ะ คุณก็จะหาทางหรือว่ามีวิธีการในการแก้ปัญหานี้ได้อยู่ดีฉะนั้นเนี่ยเหมือนอยู่ๆดีๆนางมีฟีลลิงน้อยใจไม่เชิงน้อยใจหรอกแต่เหมือนรู้สึกเหมือนแบบ ตัวเอง มีไม่เท่าคุณน่ะหรือแบบเหมือนโมโหตัวเองอะอยากให้คุณให้ได้มากกว่านี้แต่แบบ เขามีแค่เนี้ย <chuckles> อารมณ์หงุดหงิดตัวเองเนาะ อยากให้อยากช่วยนะคะอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะแบบเห็นคุณมีความสุขเห็นคุณสดใสคือแบบเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นคุณ เศร้าหมองอะจะด้วยเหตุผลอะไรจะจากอะไร จะเป็นเพราะอะไรก็ตามอะ เขารู้สึกไม่โอเคเลย ในความคิดของเขานะคือแบบ เขาแค่อยากเห็นคุณมีความสุขอะ แล้วก็ทนไม่ค่อยได้ถ้ารู้ว่าหรือว่าไปรับรู้ว่าคุณมีความทุกข์ในเรื่องของอะไรก็ตามแต่ที่ทุกข์ใจมากที่สุดก็คือตัวเขาเองอะความสามารถของเขาอะ อาจจะยังไม่ได้มีมากพอที่จะแบบสามารถเสกให้ความทุกข์ของคุณหายไปนะคะ มีแววทั้งกึ่งกลัวกึ่งกังวลใจอะคือกลัวก็คือกลัวว่า เหมือนเขาอยากเป็นฮีโร่ในสายตาคุณนะอยากเป็นคนที่แบบพาคุณผ่านวิกฤตพาคุณผ่านโอกาสไปได้แต่ก็ ทำไม่ได้อย่างที่เขาตั้งเป้าเอาไว้อะเขารู้สึกแบบนั้นอารมณ์เหมือนคนผิดหวังในตัวเองเนาะผิดหวังในตัวเองนิดหนึ่ง เราก็เลยเหมือนพยายามหาทางอะหาทางว่าจะทำยังไงดีนะ ให้คุณเห็นว่าเขาแบบมีประโยชน์เห็นว่าเขาช่วยคุณได้เห็นว่าเขาสามารถสร้างความสุขให้คุณได้ อยากเขาอยากให้คุณเห็นเขาว่าเขาเป็นฮีโร่นะในความรู้สึกอะ แต่ถามว่า <chuckles> จริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าคุณก็รู้สึกนะไม่ได้ว่าไม่รู้สึกแต่เขาเหมือนแบบ อยากทั้งทำให้ตัวเองภูมิใจแล้วก็อยากให้คุณภูมิใจในตัวเขาด้วยนะคะ อีกสักใบหนึ่งเนาะ สิ่งที่เขาคิดไม่ตกเกี่ยวกับคุณ ดูนางจะคิดมากเหมือนกันนะนี่ อู้ King of Swords โอเค <chuckles> คนนี้เหมือนหาคำพูดไม่ค่อยถูกเหมือนเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่ง พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ <chuckles> ชอบเพลงนี้ชอบเนื้อเพลงของเพลงนี้นะคะ คือ ความกังวลใจของนางอีกอย่างก็คือรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคน ใช้คำพูดได้ไม่ค่อยดีอะค่ะเนี่ยเหมือนฟีลนี้นะคือเหมือนเป็นห่วงแต่วิธีการพูดอะแทนที่จะใช้คำพูดดีๆก็อาจจะแบบ ใช้คำพูดกวนๆหรือว่าทำคำพูดที่แบบ เหมือนไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจแต่จริงๆอะค่ะสนใจมากใส่ใจมากแต่นางอะ นางพูด พูดไม่ค่อยหวานพูดเหมือนบางทีบางครั้งเหมือนพูดไม่ค่อยเข้าหูสักเท่าไรอะค่ะ แล้วก็บางทีอะ ความคิดของเขาอะมันไปอิงในเรื่องเหตุเรื่องผลมากเกินไปในบางครั้งคือแบบ เขาเหมือน อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะมันเป็นไปตามที่เขาคิดเนาะมันควรจะเป็น1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเมื่อไหร่มัน1บวก1ไม่เป็น2เนี่ยเขาก็จะเริ่มหงุดหงิดนะคะ หรือในความหมายก็คือบางทีอะความทุกข์ใจของคุณน่ะอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตเลยนะอาจจะแค่แบบว่า feeling คลาสสิกมากๆเลย คือวันนี้ทำงานมาแล้วเหนื่อยแค่นั้นเอง แต่นางก็จะงงว่า เอ้า เหนื่อยก็ไปนอนไหม อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็เหตุผลเยอะไปนิดนึงเนาะ หรือว่าแบบเหตุผลตรงเกินไปนะคะ ในขณะที่ บางทีบางครั้งอะ คำพูดของ ไม่ใช่คำพูดสิ สิ่งที่คุณอยากได้อะ อาจจะอยากได้แค่แบบ เหนื่อยไหม เป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาสิ่งที่เขาได้ยินอะ เขากลับได้ยิน คือได้ยินอะไรมา มักจะพยายามตอบกลับไปให้เป็นเหตุเป็นผลทันทีเลย มันก็เลยเหมือนกับว่า เหมือน คือบางทีบางครั้งก็เหมือนเขาไม่แคร์อะ แต่คือจริงๆเขาแคร์แหละ แต่ ใช้คำพูดไม่เป็นอะ ใช้คำพูด มันเขาเรียกอะไร ห้วนเกินไปสักหน่อยเนาะ หรือบางทีบางครั้งก็ทิ่มแทงใจไปสักนิด หรือว่าดีไม่ดีอะ เป็นเพราะเขานี่แหละ <chuckles> มีคำพูดที่แบบว่าพูดออกไปโดยที่ไม่ตั้งใจ พูดออกไปโดยไม่คิด เลยทำให้เหมือนสบอารมณ์กันอะ เหมือนอารมณ์ มีความงอน มีความน้อยใจเกิดขึ้น ทีเนี้ยคนนี้ก็จะเดือดร้อน เพราะทำให้คนนี้งอนรู้สึกไม่ดีใช่ป่ะ แต่ความยากของนางก็คือ แล้วจะง้อยังไงล่ะทีเนี้ย <chuckles> จะต้องทำยังไง นางก็จะต้องกลับไปคิด คือพูดไม่เป็น แต่พอพูดแล้วทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ ตัวเองก็ต้องมาหาวิธีอีกทีหนึ่งว่าจะทำยังไงดี เพราะอันนี้มันก็เป็นลักษณะเหมือนตัวเขาเหมือนกันใช่ไหมว่า เขาเป็นคนแบบนี้เนาะ แต่คือเขาก็จะไม่ยอมให้ตัวของตัวเองอะ หรือสิ่งที่ตัวเองเป็นอะค่ะ ทำให้คุณเดือดร้อนหรือว่าทำให้คุณเสียใจหรอก ก็ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ฉะนั้นเขาก็หวังว่า จะด้วยเวลาหรือว่าจะด้วยอะไรก็ตามอะค่ะ เขาจะมีกระบวนการเรียนรู้ว่าจะมีวิธีพูด กับคุณยังไง จะ support กับคุณยังไง จะดูแลกับคุณยังไง ให้คุณมีความสุขที่สุดเนาะ ถ้าจะให้สรุป ในคลิปนี้เนาะ สิ่งที่เขากังวลใจก็ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นตัวเขานี่แหละว่าเขาจะดูแลคุณแบบไหนดี ให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะคะ เพราะว่า ใดๆก็ตามอะ ไม่ว่าความทุกข์ของคุณจะเกิดจากใคร ก็ตาม จะเกิดจากสิ่งไหนก็ตามอะค่ะ เขาพร้อมที่จะดูแล เขาพร้อมที่จะ support เขาพร้อมที่จะเยียวยา แล้วก็อยู่ข้างคุณเสมอ แต่ มันก็จะมีความเศร้าก็คือเรื่องบางเรื่องอะ ก็คือเขาเป็นต้นเหตุ ฉะนั้นเขาก็จะต้องไปหาวิธีการของเขาเหมือนกันว่า เขาจะปรับปรุงตรงไหนได้บ้าง เขาจะพัฒนาตัวเองยังไงนะคะ ให้อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขได้มากที่สุดเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเลยนะคะ อันนี้คลิปลงครั้งแรกอาจจะแบบมีอะไรขาดตกบกพร่องไปนะคะ แนะนำกันมาได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ บ๊ายบายจ้า